เป็นโครงการบวชแม่ชีน้อย หน่อบัวแก้ว ทำครั้งนี้เพื่อถวาย กับสมเด็จพระเทพถวายเป็นพระราชกุศลค่ะอันนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกที่จะทำขึ้น แล้วก็ ไม่ได้บังคับ เด็กเนี่ยอาสาและสมัครเข้ามาเพื่อมาบวชเป็นชีน้อย ระยะเวลา15 วัน
ก็มีหลานชายคนหนึ่งผู้หญิง2คนมาบวช
ปลื้มใจ ก็ปลื้มใจนะเคยเห็นแต่ญาติพี่น้องบวชพระ บวชเณร ตัวเองมีลูกสาว2 คน <laughs> ก็รู้สึกภูมิใจปลื้มใจมากเพราะว่าเรามีลูกสาว ก็สามารถ บวชได้
ดีใจค่ะ
พอลูกผู้หญิงได้บวชแล้วรู้สึกปลื้ม
เดินสบายสบาย แน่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  เอาใหม่
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ค่ะ อยากบวชเอง7 ขวบ
ทำไมถึงอยากบวช
เพราะว่าได้บุญ
คิดไหมว่าคนไม่มีบุญจริงๆไม่ได้บวชมันจะมีอุปสรรคขัดข้องเด็กผู้นี้ฐานเก่า มีบุญดีอยู่แล้วถึงได้บวชเชื่อไหมว่าเราปลูกสิ่งใดเราย่อมได้สิ่งนั้นตอบแทนดังนั้นในวันนี้เขาทำดีสั่งสมบุญบุญย่อมตอบแทนเขาในวันข้างหน้านั่นคืออานิสงส์ของบุญที่จะส่งให้ชีวิตเขาดำเนินไปได้ด้วยดี